สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่กับผม และช่อง A LO TEST นะครับเหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่อง ราวลี้ลับนะครับเรื่องของสิ่งที่มองไม่เห็นเรื่องของภูตผี นะครับ ในความเชื่อ ในขณะเดียวกันเนี่ยเรื่องพวกนี้มันเป็นดาบสองคมนะครับ มันมีถ้าเราเชื่อแล้วเรา ไม่ได้ไปทำความเดือดร้อนให้ใคร นะเชื่อ เรื่องของ เหล่านี้ มันก็ไม่มีผลอะไรนะครับแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราเชื่อแล้วเราไปสร้างความเดือดร้อนให้ใคร เราไปโกหกคนอื่นเราไปหลอกลวงคนอื่นนะครับมันก็เป็นภัยสังคมนะครับ วันนี้ผมก็เลยจะมาพูดถึง เรื่องของ ผีเปรตนะครับ ที่โด่งดังเมื่อประมาณ20ปีก่อนนะครับนั่นก็คือผีเปรตอาจารย์กู้นะครับหรือว่าทัวร์เปรตอาจารย์กู้ นะครับ อาจารย์กู้เนี่ยนะครับเป็น นักบวชนะครับเป็นนักบวชนะ เป็นนักบวช แกก็เป็นพระนี่แหละนะครับ แกบวชพระแล้วแกก็ทำตัวเป็น เหมือน อาจารย์นะครับหมอผีเข้าทรงอะไรอย่างนี้นะครับปราบผีสะเดาะเคราะห์นะต่อชะตาดูดวงอะไรสารพัดนะ แกก็มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะครับอาจารย์กู้มีชื่อเสียงในระดับหนึ่งนะ ทีนี้แกก็สร้างเรื่องราวโกหกระดับแบบตำนานเลยใช้คำว่าตำนานเลยถ้าคนสมัยก่อนเนี่ยต้องเรียกว่า แบบ legend อะตำนานที่ยังมีลมหายใจอะไรประมาณนี้นะครับ ก็คือแกไป สร้างเรื่องว่าที่คำชะโนดนี่แหละครับนะที่จังหวัดอุดรที่เป็นที่เรา โด่งดังในทุกวันนี้นะครับ สมัยแต่ก่อนเนี่ยคำชะโนดเนี่ยมีเรื่องของผีจ้างหนังนะผีจ้างหนังมันโด่งดังมาตั้งแต่ผมเป็นเด็กแล้วแหละคำชะโนดเนี่ย นะครับ ก็คือมันไม่ได้แบบออกข่าวออกอะไรนะแต่คน ทางภาคอีสานเนี่ยจะรู้เลยว่าคำชะโนดเนี่ย มีเรื่องของผีจ้างหนังนะเกือบทุกปีนะครับจะมีเรื่องราว ที่บอกกันปากต่อปากมานะครับนะ ว่ามีผีจ้างหนังนะผีจ้างหนังอีกแล้วปีนี้นะจ้างหนังเข้าไปฉายที่คำชะโนดนะเช้ามาออกมาไม่ได้ต้องเรียกชาวบ้านเข้าไปเข็นรถช่วยเข้าไปช่วยกันเอาออกมาอะไรอย่างเงี้ย ทีนี้อาจารย์กู้แกก็เห็นช่องทางตรงนี้นะครับว่า คำชะโนดเนี่ยเป็นแหล่ง ที่คนเชื่อคนศรัทธาเป็นแหล่งแบบว่าเหมือนกับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะ แกก็เลย ออกความคิดมาว่า ไปสร้างพล็อตเรื่องนะครับไปสร้างเรื่องราวว่าคำชะโนดเนี่ยเป็นประตูสู่ปรโลก เป็นประตูสู่นรก เป็นประตูสู่นรกนะ แกเนี่ยก็เลย ไปพิสูจน์ นะครับโดยที่แกไปพิสูจน์นะครับ แกก็เอากล้องวิดีโอเนี่ยไปถ่ายนะครับไปถ่าย แล้วก็เอามาเผย แพร่นะเอามาเผยแพร่นะครับเอามาเผยแพร่ นะครับเป็นรูปเปรตนะครับเป็นรูปเปรตอยู่ในคำชะโนดนะ เพราะว่าสมัยก่อนทางเข้าคำชะโนดจะเป็นทางแบบเล็กๆทางปูนเล็กๆเดินเข้าไปนะครับพอเดินเข้าไปในทางปูนอย่างเงี้ยแกก็แพนกล้องไปนะครับรอบข้างทางปูนอย่างเงี้ยก็จะมีเจอเปรตยืนอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ทีนี้เรื่องนี้มันก็เกิด คนที่เห็นเนี่ย ก็อยากจะไปดูนะครับก็เลยเกิดทัวร์เปรตอาจารย์กู้ขึ้นมานะครับนะ สมัยก่อนเนี่ยต้องบอกเมื่อ20ปีก่อนนะครับเมื่อ20ปีก่อนเนี่ยมันไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบนี้นะครับ นะ เวลาเข้าไปก็มีแค่ไฟฉายนะอาจจะมีคนนำทางเดินเข้าไป นะเป็นไฟฉายนะ เป็นอาจารย์กู้พากลุ่มทัวร์หรือว่าพาลูกศิษย์ลูกหาเนี่ยเดินเข้าไปนะแล้วก็จะเห็นเงาสูงๆเหมือนเปรตอยู่ห่างๆไปประมาณ5เมตร10เมตรอย่างเงี้ยนะ ผู้คนเห็นอย่างเงี้ยก็เกิดความ เชื่อว่านั่นคือเปรตจริงๆนะครับนะ เกิดจากอาจารย์กู้เนี่ยแกไปถ่ายทำวิดีโอมาแล้วก็มาเผยแพร่ว่าแกเนี่ยสามารถพาไปทัวร์ปรโลกได้พาไปดูเปรตได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับแกก็เอามาหลอกลวงคนอีกทีนึง นะคนเห็นวิดีโอก็เฮ้ยอยากไปดูอ่ะอยากไปเห็นอะไรอย่างเงี้ย นะครับก็เลยกลายเป็นเปรตอาจารย์กู้นะครับในคำชะโนดก็โด่งดังมากนะครับเป็นข่าวแพร่กระจายไวมากนะครับ เป็นแบบโอ้โหใครก็อยากไปดูเปรตอ่ะ เคยเห็นเปรตตัวเป็นๆนะครับใครก็อยากไปเฮ้ยเปรตอาจารย์กู้อ่ะ มันก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อประมาณ20ปีก่อน นะครับมีแม้กระทั่งนักพูดนะมีคนมีชื่อเสียงอะไรอย่างเงี้ยก็ เชื่อบางคนก็เชื่อนะครับบางคนก็เชื่อในสิ่งที่อาจารย์กู้พูดเพราะว่าอาจารย์กู้เนี่ยแกเป็น ดั้งเดิมแกเนี่ย มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะอยู่แล้วนะครับนะ ทีนี้จนมาในที่สุดเนี่ยสำนักพุทธเนี่ย นะ หรือว่า ทาง กรมศาสนาเนี่ยก็เริ่มสงสัยในพฤติกรรมของอาจารย์กู้นะครับแล้วก็มี ช่างภาพบางคนเนี่ยก็ออกมาโต้แย้งว่าเฮ้ยภาพเนี้ยมันน่าจะเป็นการคล้ายๆการถ่ายทำละคร การจัดฉากขึ้นมามันไม่ใช่วิธีการแบบ เหมือนถ่ายแบบธรรมชาติหรือว่าเหมือนถ่ายแบบ น่าจะเป็นการตั้งใจถ่ายมากกว่านะครับ ก็เลยมีการ ตั้งข้อสงสัยนะครับแล้วก็สืบค้นประวัติของอาจารย์กู้นะครับ นะ จนในที่สุดเนี่ยเขาก็ไปจับอาจารย์กู้นะครับนะในข้อหา หลอกลวงนะครับในข้อหาหลอกลวงมีพฤติกรรมเป็นอลัชชีนะครับนะก็คือนักบวชที่โกหกนั่นแหละนะครับ ไปจับอาจารย์กู้เนี่ยได้คาม่านรูดนะครับแต่แกก็ยังแถอยู่นะตอนแรกแกก็ยังแถอยู่ว่าเฮ้ย ผมมีวิชาจริงผมจะพิสูจน์ให้เห็นอะไรอย่างเงี้ย พอเอามาแถลงข่าวนะครับก็มีนักข่าวเยอะนะครับมีนักข่าวทั่วประเทศแหละตอนนั้นอะ ไปทำข่าว แกก็เตรียมพิธีมาอย่างดีเลยสุดท้ายแกก็ทำไม่ได้แกก็อ้างอีกว่าแกไม่มีสมาธินั่นนี่นู่น จนในที่สุดเขาก็เข็นจนแกรับสารภาพแหละว่าเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยแกสร้างเรื่องโกหกขึ้นมานะครับเป็นเรื่องหลอกลวงนะครับเป็นเรื่องหลอกลวงเป็นเรื่องแหกตา นะแกก็โดนข้อหา หลอกลวงนะ ทำตัวเป็นอลัชชีเป็นเหมือนกับนักบวชโกหกอะไรเนี่ยเป็นมารศาสนาอะไรอย่างเงี้ย แกก็โดนค่าปรับโดนอะไรไปนี่แหละนะครับชีวิตแกก็ตกต่ำ นี่ก็คือเรื่องราวของเปรตอาจารย์กู้นะครับนะ เรื่องราวนะครับที่เป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ นะเราสามารถนำเรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้ว่านะครับการจะเชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับเราต้องเชื่ออย่างมีสติ นะครับถึงมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลก็จริงนะครับแต่ถ้ามันเริ่มทำร้ายชีวิตเรานะครับเริ่มสูญเสียเงินทองนะ เริ่มดึงเราไปในทางที่ไม่ดีนะเริ่มงมงายจนเกินไปเนี่ย นะ เราก็ให้มายึดในหลักของศาสนาพุทธนะครับนะสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม นะครับนะ หลักศาสนาเนี่ยเราสามารถยึดได้ตลอดนะครับเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจได้ตลอดนะครับ อันนี้ก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับนะ เพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจนะครับ ผิดพลาดประการใดในการเล่าเรื่องนะครับก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังขอบคุณมากครับผม